ยิงแรงด้วยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยิงไม่หยุดเลยนะยิงไม่หยุดเลยนะ
เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยสัส
ยิงไม่หยุดเลยนะ
มันเห็นเราแปลว่าเราต้องเห็นมันเว้ย
แล้วมันยิงจากตรงไหนวะ
ถ้าเราถ้ามันเห็นเราแปลว่าเราต้องเห็นมันด้วยเว้ย
เนี่ยเจอละ
เกิดไปละ
เจ็บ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  เจ็บเจ็บโอ้ยกูเจ็บกูโดนหัวกูโดนยิงหัวเพื่อนชุบหน่อย อ้าว เอาไม่เห็นเอ้าทำอะไรอะมัวแต่หลุดหลุดของกูไอ้เหี้ยนี่มึง
กูไม่มีกระสุนไอ้เหี้ย
ไอ้ก็พัวแต่โดดกระโดดของอยู่นั่นแหละมึงขับบิ๊กไบค์ไปบิ๊กไอขับบิ๊กโชว์ไปเลย มึงขับไปเลย
ถอย
เออตาด
เหี้ยเอ้ย
มึงจะ